โอ้ยร้อน
เหมือนเกมเมื่อกี้สู้ไม่ได้นะเขาสู้ไม่ได้นะแล้วเราไปไปดึงกันไปนะไปมาไม่ไม่หกหกลูกหลังตีดีแล้วเราไปตีพลาดตีพลาดเห็นหน้ามันจะจบเกมตีดีจังหวะ มันก็ว่ามานะ แต่น่าจะกินเยอะนะ ผมพลาดไม่ได้ โอ้
ชุดน้ำนี่มัน <coughs>
ได้ไหม
จะไม่ได้ก็ได้แต่ก็
ก็ได้เลย
ก็จะเอาสุดนี้
เออเงียบ แม่มาเฉยเลยเราจะดีใจแล้วเว้ยไอ้เนี่ยชนะเราจะดีใจแล้วเว้ย ถ้าชนะไม่มาได้พี่ว่าอะไรก็เสร็จอยู่แล้วตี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 ชนะใช่ไหม
นี่ไง
ไปตบแล้วอ่ะบอก ไม่น่านะเว้ย เล่นเบาไง
เป้านี่พยายามจะตีแบ็คแฮนด์ตรงกลางเรื่องไม้ลูก เออ หลายลูกนะ
จังหวะนี้
เพราะว่าทีม
แล้วผมไม่หยอด
ทีมเสมอกันเนี่ยเข้าตรงกลางเข้าตลอด
ต้องแบ็คอยู่แล้วต้องแบ็คยังไงต้องแบ็คไม่โป๊ะ
เข้าเข้าตรงกลางห้ามแบ็คดิไม้บวกกันเนี่ย
เอาเหรออ่ะทำไงเข้ากลางไงแล้วโฟอ่ะ
ให้มือโฟร์แฮนด์ตีเหรอ
อ๋อบางทีเขาไม่ตีไงเราก็ตีผ่านไง
ไม่ได้โฟร์แฮนด์ต้องตี
แล้ว
คนเอา
อ่ะอ่ะ
เขาเขาจะเขาจะแบ็คแฮนด์อย่างนี้เขาจะมาตรงกลางเขาจะเล่น
อ่า อ่า
แต่จริงๆห้ามไม่ได้เลยไม้หัก
อืม
อีกมันต้องมันก็กลัวไม้หักก็ชนะกันหลายที อย่างเงี้ย
นะเราต้องรีบตี
อย่างเงี้ย อ่ะอย่างเงี้ยเขาแบบแดนเราไง แต่ถ้า อย่างนี้ได้
อืม
นะ เข้าใจป่ะ โดยเฉพาะโดยเฉพาะ ฝั่งนู้นตีจากด้านแดนนี้เลย แต่ถ้าฝั่งนี้ตีจากแดนนี้ได้ดี
สูสีนะอย่างนี้สูสีนะ
ถึงต้อง ถึงต้องดูให้ออกของแบบนี้ไม่สำคัญ ไม่ได้แล้วเว้ยเออเว้ย ดี เออ
ลงลงลงนี่ลง เฮ้ยแย่ ไปมาต้องวิ่งหน่อยไม่วิ่งเสร็จลงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเออว่างแล้ว
ไม่ว่างโดนแล้วลูกนี้แบ็ค
ว่างแล้ว
แบ็คเดียวอย่างนี้โดนอยู่แล้ว ไม่น่าไม่น่า
นี่ไงเนี่ยจะไม่ข้ามเนี่ย
น้ำตีเสียเยอะ เสียสี่ น้ำตีไม่ดีตีไม่ดีอะ ตี
ผมก็มองว่ามันก็สูสีนะไอ้หนุ่มมันก็ตีมิติเดียวมันเจ้าเล่ห์มันได้เจ้าเล่ห์
แหมว่า วิ่งเร็วไปวิ่งไง
มันได้เจ้าเล่ห์ลูกงัดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็งัดแล้วเสียเปรียบด้วย อ่าพองัดแล้วเสียเปรียบเนี่ย
ก็สูสีเลยนะ
แต่น้ำเนี่ยมันได้หยอดอย่างเนียนมากเลยน้ำเนี่ย
ชอบชอบหยอด
หยอดซ้ายหยอดขวาอะไรก็โอเคนะ
ข้างเลย ให้เวลาชอบชอบหยอดตะแคงดูเลย
อ่าแล้วแม่งดักหลอกด้วยนะแต่ว่าเราก็เราก็กลัวว่าจะโดนโดนเซฟอ่ะ น้ำหนักก็ทิ้งไว้ข้างหลังอ่ะโดนแม่งหยอดแต่อยู่เรื่อยอ่ะถ้าคนแม่งไม่ไวจริงๆก็เสร็จ
นะจังหวะ ไม่ว่าขาเข้าอ่ะก็สูสีป่ะ
เอ้ยมันใกล้ตัว เอาทำไมไม่ตี <laughs>
ไม่ปิดมันกั้น อ่าถึงเดี๋ยวแม่งมาซัดกลับอย่างเงี้ยดูมันดีนะ ถ้ามันมันอ่ะมันหยอดมามันซัดกลับอ่ะเขาตบมาเขาตบกลับมาเรียบอ่ะเรียบเลยพอดีอ่ะเราก็โยน
โอ้ยยังยังได้เว้ย
แต่ไอ้ปิดไม่หมูนะเว้ยหมูที่ไหนอ่ะมันดูเลย
ไอ้ไง
เออ
เออ เออ
ไม่หมูนะเว้ย
บอกมึงชอบตีมาทางกูใช่ไหม
ไม่ ไม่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 เขาตีได้เขาตบก็ได้ว่าเขาก็ถือว่าเขาตีได้แต่ว่าถ้าถ้าจังๆก็ไม่ได้ มันหยอดด้วยเนี่ยเนี่ยหยอดลงอีกอ่ะ
เอ้ยเป๋มึงทำอะไรวะ
ออกมาออก
อุตส่าห์มาถึงแล้ว
จะออกมา
นี่ไงเนี่ยมันชอบหยอดอย่างเงี้ย
สี สูสีผมบอกไงสูสี
นี่ อ่าโอเค ขาดยังไง
มันไม่ขาด
ไม่ไม่ขาดผมไม่เคยตีเอ็นขาดตีขาดเลย
หรอ จะไล่มาตีไปสองครั้งไม่มันมันมันก็เปื่อยตามอายุแล้วก็แล้วก็ตีแล้วมันก็ขาดด้วยนะ
มัน
มันก็ตามอายุ
ไม่รู้ว่าเก้ายังไง
ออกออก ออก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 
เก้านี่ขาดก่อนนะ
เออไม่รู้ ไม่รู้ตกเลยแล้ว
แต่ผม
ต้องปวดเลย
ที่มาผมขาดอยู่ครั้งเดียวเอง
สองครั้งครั้งเดียวเหรอ
ไม่แต่ผมสลับไปสลับมาใช้ไม้สลับกันด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถามไอ้ ไอ้ฟิล์มตกลงมันไปนี่ใช่ไหมไปแข่งใช่ไหม
ผมไม่ได้ฟังคลิปที่สิบเก้านาทีนะแต่คนอื่นเขาสรุปมาแล้วอ่ะคือ แม่งมองมาจากดาวอังคารก็เห็นว่ามึงเนี่ยแม่งไปตบทรัพย์เขา
จะไปไถ มึงจะไป ไม่มึงถามว่าแล้วมี power อะไรไปไปตบเออ อ่าไม่ไม่แล้วมี power อะไรไปตบทรัพย์เขาวะหวยมัน
หลอกไง
มันไม่ใช่นักการเมืองมันไม่ใช่อะไรเออถามว่า
มันรู้อยู่แล้วว่าไอ้นี่แม่งต้องไม่ไม่รอดแน่
เออ ไอ้เหี้ยแม่งแล้วไปอยู่ดีมึงยี่สิบล้านแล้วใครให้มึงวะถามว่าแม่ง
ก็
ไอ้บอสพอก็ไปจ่ายตำรวจจ่ายอะไร
คนที่เดือดร้อนอ่ะ
ตีแม่ง
มันก็พร้อมจะจ่ายถ้าเกิดว่าได้ออกแล้วมีไป declare ไป
ก็มันจริง
declare ตัวเองได้อะไปแบบว่าไปล้างไปไปฟอกขาวตัวเองได้ก็เอา
ๆก็ขามอยู่ที่หลักฐานด้วย
แล้วทีนี้
เออ
มึงจะไปฟอกขาวไปโหนกระแส
เออ เออ แล้วไปอ้างไอ้หนุ่มนะไอ้หนุ่มก็เลยฟ้องมันใช่ไหมว่ามันอ้าง
เออ
รู้จักกันนะสมัยก่อนนะ
มันก็เล่นหนังด้วยกัน
เอ้ยไอ้หนุ่มถามมาว่าตกลงปิดชัวร์ไหม บอกว่าโดนตัดต่อมันไม่ได้ตัดต่อมันมันอ้างไงมันไถ
แล้วแล้วไอ้หาอะไรนะ
อะ ไอ้ผู้หญิงคนนึงเหรอ
กรกรอะไรสักอย่างหนึ่งไงผู้หญิงอ่ะ
อ่า
ไอ้นี่ก็แสบมันเป็นอะไรวะ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่
มันทำหน้าที่อะไร
ผัวตำรวจไงมันเป็นที่ปรึกษาอะไรของมันน่ะก่อนมันมีผัวเป็นตำรวจไงผัวเก่ามันเลิกแล้วไง โอ้โหมันตกไปอย่างงี้ โอ้ยผิดแม่งไวเว้ยโดนวิ่งไงแค่โคตรไวเลยเว้ย
แต่เรื่องเรื่องอย่างนี้ผมกลับโฉบไม่เป็นเลย เออ
ได้ก็นานเนี่ย
โฉบไปหน้าเน็ตอะไรเงี้ยผมกลับไม่ค่อยผมชอบเล่นจังหวะสองมากกว่าแบบว่า
ถามตีเกมชอบเลย
อะไรเงี้ยเป็นเป็นนิสัยเลยอ่ะเป็นนิสัยแบบว่าลูกแม่งลอยมาหน้าเน็ตแม่งพุ่งเข้าไปโฉบทำไม่ดี
อ๋อ
ทั้งที่ว่ามันมันง่ายนะแต่ผมก็ทำไม่ได้
อ๋ออ๋อไม่ชอบนะไม่ถนัด
ไม่ถนัดหมายถึงว่าจะไปติดเล่นจังหวะสองเล่นจังหวะเล่นช้า <coughs> เล่นดึงจังหวะไปอ่ะแล้วแม่งก็กลายเป็นแบบว่าแม่งเสียของไปเลย มันก็แก้ไม่ได้ด้วยไม่รู้จะแก้ไง พอโฉบเข้าไปปุ๊บตีโป๊กติดเลย ผมว่าผมว่า
เออไปบางทีลูกลูกลูกมันอยู่ข้างหน้าไงเม็ดนึง
แม่งเอ้
ตีไม่เราต้องตีต่ำๆเว้ย
ย รู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าเวลา
ไม่เราต้องตีต่ำๆอ่าเราต้องตีต่ำๆ
เวลาตีต้องตีอย่างนี้นะปัดซ้าย ปัดปัด ปัดอย่างเงี้ยโอเค
อ๋อ
ถ้าผมไปเคาะอย่างเงี้ย
เออบางทีไม่ไม่ตีกดนี้ไงไม่ต้องตีใต้ลูกหน่อยเดี๋ยวบางทีมันใต้ใต้ใต้ลูกเงี้ยเหมือนผมห้ามตีใต้ลูกป่ะตีใต้ลูกเปี้ยงทีอ่ะตีลูกเงี้ย
อืม คือ คือ คือต้องปัดซ้ายไปขวา
ตีตีกดแต่อยู่ต่ออยู่ต่อเอ้
เหนื่อยแล้วไม่ไหว
น้ำน้ำไม่ได้น้ำน้ำบอกไงน้ำสองเกมบอกไง
ใช่ใช่
สองเกมบอก
โอ้ยเหนื่อย
เฮียย้ายข้างป่ะ
เมื่อกี้อยู่ฝั่งไหน